ฮัลโหลครับวันนี้อยู่ผมในช่อง Shiro11 นะ วันนี้อยู่เกมเหมือนเดิมนะฮะเปลี่ยนเป็นจากเอาชีวิตรอดคนเดียวเป็นทีมเอาชีวิตรอดนะวันนี้เราอยู่กับ เพื่อนร่วมทีม2คนนะ สวัสดีฮะ วันนี้มีใครบ้างฮะ
สวัสดีครับ พี่นนท์ครับ
ส่วนอีกคนนึงเขาแนะนำตัวไม่ได้นะฮะเขาไม่มีไมค์ฮะชื่อคุณไนท์นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น map Broadway 2นะฮะ map นี้เป็นไงบ้างฮะคุณนนท์
เป็นแบบที่ยากพอสมควรครับแบบนี้
ยากพอสมควรนะ โอเค เริ่มต้นมาก็คือไม่มี <laughs> มีเบเลต้าศูนย์นัด โคตรสวย มีอาวุธ melee ตกแถวนี้ไหมฮะ
มีครับต้องขึ้นไปข้างบนดูครับ
โอเคฮะ
อันนี้นี่มีโคลตกอยู่ครับ
ผมเห็นแล้วฮะกระสุนไม่มี <laughs> โอเค ผมกำลังวิ่งขึ้นไปข้างบนนะฮะ
มีโค้กับเบเลต้าหนึ่งกระบอก อันนั้นนะครับที่เท้ามีโค้อยู่
โอเค
ข้างบนก็มีสไนฮะ
โอเคครับผมสไนผมไม่รู้ว่าได้ใช้ไหมนะแต่ก็หยิบมาก่อนเนาะ จะให้ใครถือดีฮะ คุณไนท์ถือปะสไน
เลือกเลยเลือกเลย
มี
ยิงตัววิ่งก่อนก็ได้ครับสไนอ่ะ
ตอนนี้ผมมีกระสุน4 นัดโอ้โห เห็นไหมคนที่เสื้อสีด้านล่างอ่ะ มีตัวเดียวเลยเนาะที่วิ่งเร็วอ่ะเห็นปะ สวยฮะโหโคตรแม่น เกมนี้ซูมนานไม่ได้หน้ามืดแล้วฮะ
มันจะเป็นโฟกัสฮะแล้วมันก็จะยิงแรงขึ้นเลย
อ๋อ ยิงตัวใส่ชุดทหารกันก็ได้นะเผื่อแบบ drop ของ เดี๋ยวผมลงไปหาไฟฉายแล้วนะ คิดว่าน่าจะมีอยู่
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปเตรียมรออยู่หน้าประตู
สักครู่นะ
เราจะออกประตูไหนกันดีครับประตูใหญ่หรือประตูเล็ก
โอ้โหมาขนาดนี้ก็ต้องประตูเล็กดิฮะ <laughs> ประตูเล็ก <laughs> หวาดกลัว โอเคฮะลุยเลยฮะ ถ้ามีกระสุน45ก็บอกผมนะฮะ
ได้ครับ
ซอมบี้เยอะมากคุณไนท์มายังฮะเนี่ยคุณไนท์ อ้าวคุณไนท์มาได้ไงเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้ว มีซอมบี้เด็กนะ
ผมไม่มีไฟฉายดิตอนนี้โอ้ยมีเด็กในห้องอีกตัวหนึ่งฮะ เออผมโดน2 ฮิตโอ้โห
โอเคโอเค
โอ้มีปืนก็ดีอย่างนี้นะฮะ
อุ้ยใครโดนชิมเนื้อครับ
ผมโดนฮะ ประมาทไปหน่อยฮะ โอ้โหซอมบี้เยอะมากในห้องน้ำนี่จะมีของไหมฮะ
เราได้กุญแจมาแล้วไปต่อกันเลย
มันเผื่อมันมี มีของดีโอเคไปต่อได้ฮะ
สวยครับ
อันนี้คือออกไปด้านนอกหรือยังฮะ
รออยู่แล้วครับตรงทางที่เข้าโรงหนังนะ
โอเคฮะอันนี้เราอยู่ในโรงหนังแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับเราอยู่ในโรงหนังแล้ว
โอเคฮะ มีปืนแต่ว่า อะไรนะกระสุนไม่มี เคลียร์ทางให้แล้ว
ครับ
กระสุนปืนผมหมดแล้วนะ
โอเคครับ เปิดประตูแล้วเดี๋ยวรอ
ตอนนี้เลือดผมน่าจะส้มใช่ไหม
ใช่ครับ
มีลูกซองอีกแล้วเสร็จเรา จะบอกไม่มีกระสุนโคตรฮาเลยนะเก็บลูกซองได้ไม่มีกระสุน
นี่เป็นทางนี้ครับ ไปต่อเลย
อุ้
ยผีเต็มเลยระวังครับ
เด็กด้วย
เข้ามาหลบกันในนี้ก่อนดีกว่า
โอเคฮะ มีกระสุน ปืน38โอ้โห มีที่ตะเหล็กอีกแล้วฮะ
มีแดงๆด้วยเหมือนจะมีภารกิจให้อะไรให้ทำนะครับ โอเค
ลอง ตอนนี้เต็มหมดเลยฮะ
นี่ครับเพราะว่าเราต้องออกไป จากที่นี่แล้ว เต็มเลยครับ สวยครับสวย
กระสุนปืนมีน้อยฮะ <laughs> คิดว่าจะมีเบเลต้า drop ไหมโอ้โห โอเคฮะ เอ้ย ตัววิ่งนะฮะ โอ้โห กระสุนหมด บ้าไปแล้ว ระวังเด็กฮะ โอ้โห หน้ามืดแน่นอนผมอะ รีบๆเลยฮะ เดี๋ยวผมกันซอมบี้ให้
เห็นแล้วฮะเลือดส้มแล้ว
น่าจะมี first aid อยู่ใช่ไหมด่านนี้
มีอยู่ครับมีอยู่ไปกันเลย
ให้หากุญแจอีกแล้วครับผม กุญแจ มีกล่องเครื่องมือด้วย
ในนี้เหมือนจะเป็นห้องผู้รอดชีวิตนะเนี่ย โอเค ไปกันต่อครับไปกันต่อ
โอเคฮะ ผมรอหวดอยู่ฮะ โอ้โห ไม่ทันได้หวดเลย
Down to 2 mags.
กระสุนเหลือเยอะไหมฮะ
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
ต้องเปิดไอ้นี่แน่นอน เราต้องใช้ที่ตัดอีกใช่ไหมฮะ หรือว่าทุบเฉยๆก็ได้ เป็นไม้เนาะ ไม่ได้เนี่ย
โอ้ย จริงๆมีทางนี้ครับน่าจะเป็นทางนี้
ครับ
Down to 2 mags.
อ้าว ตัววิ่ง
มีระวังตัววิ่งนะครับ
ผมเห็นกุญแจละ เด็ก
รักเด็กจัด
คนมีปืนก็จะลำบากนิดนึงฮะ ต้องเดินนำหน้านะ <laughs> ระวังตัววิ่งด้วยนะฮะ คิดว่าในห้องนี้มีอะไรให้สำรวจอีกไหมฮะ กุญแจมีกี่ดอกฮะ ดอกเดียวใช่ไหมฮะ
กุญแจมีดอกเดียวนะครับ มีดอกเดียวนะ
ไอกระสุนปืนอูซี่เอาออกมายังฮะ
ดึงมาแล้วครับใช่ไหม
ผมใช้ผมมีโค้กอยู่ครับ
ผมจะได้โดนให้ โอเคโอเค
โค้ก 45อยู่ ขอบคุณครับ มันได้กี่อันอะ30 นัดปะ
นี่ครับ
Down to 2 mags.
คิดว่าโอ้เยอะเลย
ที่ผมดึงมามี20นะมันเหลือให้แค่นั้น
โอเคฮะ ได้จากคุณไนท์มาอีก โอเคปะ เราไปเลยก็ได้
โอเคโอเค
แต่ผมไม่มี
เนี่ยครับชั้นบนนะ
ชั้นบนนะฮะ ปัญหาคือไม่มีไฟฉายนะ
นี่ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ ด้านหลังครับ
อ๋อ
เนี่ยแหละ ทางละ
ผมนึกว่าทางตันแล้วนะเมื่อกี้
เอ๊ะ
<laughs> เรามีเดอะแบกนะฮะ
นี่เลยฮะจะได้เข้าไป
โอเคฮะ อ้าว คือกระสุนปืนเพียบ
โอเค
9 มม.
มีบาเลต้าครับ
เดี๋ยวผมแกะกระสุนออกให้ฮะ
มี bandage อยู่ด้วยนะครับ
โอเคฮะ โอเค ผม drop กระสุนบาเลต้าให้แล้วฮะ
โอเคครับ
มีอีก2นัดฮะ โอเค
โอเค
bandage อยู่ตรงไหนแล้วฮะ
พร้อมยังครับ bandage คุณไนท์เก็บไปแล้วครับ
โอเค bandage ไม่น่าได้ใช้ น่าจะได้ใช้ first aid ก่อน ระวังตัววิ่งด้วยนะฮะ เฮ้ย มาแล้วตัววิ่งคุณไนท์
โอเคครับ สวยครับ
มันจะมีร้านปืนอยู่ใช่ป่ะตรงนั้น โหยิงเลยเหรอ <laughs> คุณไนท์มาฮะจะปิดประตู
อุ้ย คุณไนท์โดนอะไรอ่ะ
โดนเด็กเห่อหมอยอะ <laughs> ซอมบี้เด็กตบ
สวยโอ้ยนี่เราต้องอ๋อต้องมาหาคันโยกนะเนี่ย
คันโยก
ไม่มีคันโยก
ที่รถดับเพลิงอย่างแน่นอนอะผมว่า
ตัวครับนี่เราต้องเดินไปแถวนี้ หรือเปล่า
มีปืนของดีด้วย
สวยครับสวย
ข้อดีคือกระสุนปืนมี10นัด เจออะไรไหมฮะ
โอ้ยนี่เหมือนเจอคันโยกข้างบนนะครับ นี่
อ๋อ
ผมเห็นอะไรแดง
ๆน่าจะอยู่ข้างบนจริงด้วยฮะ แทงอ้าวมีกระสุนลูกซองคันโยกอยู่ตรงนี้จริงด้วยคุณ
โอ้แจ๋วครับแจ๋ว
มี
นี่มีลูกซองให้ด้วยนะ
คุณไนท์เอาลูกซองไหมฮะลูกซองอยู่ข้างบนนี่กระสุนแบบเยอะมากลูกซอง เก็บลูกซองก็ได้นะผมว่าสไนไม่น่าจะได้ใช้แล้วฮะ ขอบคุณสำหรับกระสุน45นะฮะ
โอเคครับ
ไม่ใช่อันนี้มัน9 มมเนี่ย คุณนนท์เอา9 มมไปฮะ นัดเดียว <laughs> นัดเดียว โอเคฮะ อันนี้เราไปจุดที่ประตูเดิมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ที่ประตูเดิมเลย
บอกเลยว่าโคตรมืด
เดี๋ยวผมเปิดไฟฉายให้ละ
ได้ฮะ ซอมบี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะแต่คิดว่าท้ายเกมน่าจะเยอะอยู่
อ๋อนี่ครับทางนี้ทางนี้
อ้าวผิดทางแล้วฮะอ๋อผมนึกว่าไปประตูนู้น รู้สึกมีเราคนเดียวโดนซอมบี้นะ
โอเค
ใส่ประมาทเกินนะ ตัววิ่งระวังตัววิ่งเลยนะ
สวยครับสวยครับ
หากล่องพยาบาลอยู่นะ เจอพอดี
มีครับมี
ผมรีเลือดแป๊บหนึ่งนะ เดินไปด้วยรีเลือดไปด้วย
ขึ้นไปที่ใส่โค้ดเลยก็ได้ครับ
ไปใส่โค้ดเนาะตัวเนี้ย
ใช่ครับ
9427เหมือนเดิมมันเนี่ย
ลองดูก่อนก็ได้ครับ
ลองดูก่อนเนาะ
9247ลองดูก่อน
โอเคฮะเรียบร้อย
สวยครับ
งานเร็วอย่างเงี้ยฮะ อันนี้เรากดเลยนะฮะ
กดได้เลยครับ มาแล้วรถไฟจ๋า
รถไฟมาแล้ว เป็นการเอาชีวิตรอดที่โคตรง่ายนะ เพราะว่าถ้าเล่นคนเดียวนี่เหนื่อยนะ ตอนนี้ก็มีทีมงานมาเล่นด้วยนะ อันนี้ก็คือเปิดประตูนี้ได้เลยใช่ไหม โอ้โห ซอมบี้เยอะมาก กระสุนปืนก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ
ครับค่อยๆไปกันนะ
แต่ก็ โอ้โห เยอะอยู่นะฮะ ซอมบี้ เด็กฮะ เด็กเข้าหลังนะฮะ ซอมบี้เด็กอยู่หลังนะฮะ โอ้โห มีลูกซองโคตรดี โอ้โห โดนจิ้มจุ่ม
โอ้ยมีข้างบนอีกนะครับ
กำลังยิงอยู่ฮะ
โอเคครับ
โอ้โห มีแบนเนต โอ้ ขอบคุณทุกคนมากฮะ บอกเลยว่าด่านนี้ผ่านง่ายมากเลยนะฮะ วัน
เรียบร้อยเรารถไฟออกนะครับ
นี้ก็ขอบคุณคุณนนท์แล้วก็คุณไนท์ด้วยนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือจบเลยใช่ไหมฮะ โยนทิ้งให้หมดเลย
จบแล้วครับวันนี้โยนทิ้งเลยนี่โอ้โห
กระสุนปืนอย่างเยอะ
ของเราเหลือเยอะมาก
<laughs> GG Good Game
จีจีครับเรียบร้อยรถไฟออกแล้ว
มาดูคุณไนท์ฆ่าซอมบี้ 16 ตัวนะฮะ คุณนนท์ฆ่าซอมบี้ 43 ผมฆ่า 32 นะฮะ อันนี้ก็เป็นด่านที่เอาชีวิตรอดผ่านนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ หรือว่ากดไลค์นะฮะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อในทุกวันนะฮะ โอเคครับผม แล้วอย่าลืมเจอกันใหม่ฮะ